วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะสุดสัปดาห์ เราก็ได้มา สมาทานศีล ตักบาตรทำบุญฟังธรรม ในเวลาที่เรามีโอกาส เวลา เพราะว่าในสัปดาห์หนึ่งบางทีเราก็มีหน้าที่การงานของเรา นะทั้งตลอด สัปดาห์เนี่ยนะการทำการงาน แล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่เราก็ยังมีความตั้งใจอยู่ว่าใน สัปดาห์หนึ่งเราก็จะมาสร้างความดี ในจิตใจของเรา หรือว่าเข้าวัด การเข้าวัดนั้นก็มีในสองลักษณะ การเข้าวัดมาในวัด ปฏิบัติ หรือเข้ามาในวัดแล้วก็เข้ามาปฏิบัติ ภาวนา ทั้งเป็นวัดภายนอกด้วย ทั้งเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติภายในด้วย หรือว่าเราเมื่อมีโอกาส ที่มาวัดเราก็มาเมื่อไม่มีโอกาสนั้นเราก็ทำใจของเรา ให้มีข้อวัดปฏิบัติ นะอยู่ที่ไหนก็ได้สร้าง คุณงามความดีเอาไว้ในใจนี่แหละ เป็นสิ่งที่ สำคัญเพราะใจนี้เป็นใหญ่ ใจนี้เป็นหัวหน้าทุกอย่างนั้นก็ จะสำเร็จแล้วก็ต้องด้วยใจตรงนี้ เพราะใจตรงนี้เนี่ย ทำไม จึงยึดว่านี่เป็นเรา นี่คือของเรานี่ตัวตนเรา อันนั้นตัวตนเขา เราเป็นนั่นเป็นนี่ แท้ที่จริงก็อยู่ที่ความยึดถือเนี่ย นะ ไม่มีผู้หญิงหรือไม่มีผู้ชาย ถ้าจิตของเรานิ่งสงบ เป็นสมาธิ ในขณะใด ในขณะนั้นความรู้สึกของว่าตัวเราก็ไม่มี ตัวเขาก็ไม่มี เราเป็นฆราวาสเราเป็นพระเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นอะไรไม่มี อันนั้นเป็น จิตที่สงบเข้ามา จึงจะต้องฝึกจิตกันว่าให้มีความสงบ จะไม่มีการแบ่งแยก เป็นเราหรือเป็นเขาต่างๆ สิ่งที่เป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นความหลง นะ ถ้าตาม เหตุตามปัจจัยก็ว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว ในจิตใจของเราตรงนี้แหละ แต่แล้วก็จะตามแก้มันไม่ได้ละมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ นะอวิชชาตนาอุปทานที่มันเกิดมานาน จนมาถึงชาตินี้ ไม่ใช่เราเกิดมาว่าเป็นตัวเราของเรา นะสัตว์บุคคลเราเขาอยู่อย่างเงี้ย นะก็ มีความรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าก็สอนว่าจะเกิดขึ้น ก็ตรงที่มีอารมณ์นี่ นะเมื่อเรามีความคิดขึ้นมาตาเห็นรูปแล้วก็จิตมีความรู้สึกก็ปรุงแต่ง ก็ให้เรามีสติรู้เท่าทันตรงนี้ เมื่อเราเห็นรูปแล้วเราชอบใจ เราไม่ชอบใจ นะ เราก็พิจารณาตรงนี้แหละ นะชอบใจก็ไม่เที่ยง ไม่ชอบใจก็ไม่เที่ยง วางจิตของเรา ตรงกลางๆตรงนี้ก็คือไม่มีเรา นะจิตของทุกดวงเนี่ยไม่ว่าอยู่ใน เพศใดก็มีความหลงทั้งนั้น นะความหลงเหมือนกันเสมอกันไม่แตกต่างกันอะไรหรอก นะไม่ว่าเป็นพระเป็นโยมถ้ายังไม่ปฏิบัติละกิเลสแล้วก็เหมือนกันอีก แต่ถ้ามาปฏิบัติละกิเลสได้ ก็จะต่างกันตรงนี้ เพราะจิตที่ละกิเลสแล้วมันก็มีความขาวมีความสะอาดขึ้นมาผ่องใสขึ้น เราจะดูในสิ่งภายนอก เอามาเปรียบเทียบก็ไม่ได้ ว่ามีสิ่งภายนอกแล้วจะให้ใจของเรามีความสงบมีความสุข ก็ไม่ใช่ นะเราต้องหาสิ่งภายในคือทรัพย์ภายในหรืออริยทรัพย์ ภายในของเรา นะทรัพย์คือศรัทธา นะทรัพย์คือศรัทธาถ้าก่อน ศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์นี่ อันนี้เราก็มีกันอยู่ นะเรามีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส อันนี้ความเชื่อความเลื่อมใสนี้เนี่ย มันจะหมดไปได้ไหม ในเบื้องต้นแล้ว ความเชื่อความเลื่อมใสเนี่ยถ้าจิต ถูกอวิชชาตัณหาอุปทานครอบงำไปมากๆเข้ามันก็ถอยไปได้ นะศรัทธามันจะถอยไปได้ นี่สำหรับคนที่ยังไม่มีปัญญา เราผู้ที่มีปัญญาแล้ว นะศรัทธา ที่ตั้งมั่นเป็นอจลศรัทธาคือศรัทธาที่ มีความไม่หวั่นไหว ในการสร้างความดีละ คือรู้จักละมีปัญญา เพราะในเบื้องต้นชาวพุทธของเราก็มีศรัทธาด้วยกัน นะ แต่เมื่อ เรามาปฏิบัติอาจจะไม่เห็นผลเนี่ยของการปฏิบัติมันก็จะถอยลงไปได้ เพราะอะไร เพราะว่าอวิชชาตัณหาอุปทานนี่ มันมีกำลังมากขึ้น มันก็บดบังจิตของเราจิตของเราก็รู้สึกขึ้นไปอีกอย่างหนึ่ง มีความเห็นเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่ง คิดไปอีกอย่างหนึ่ง ตามอำนาจของกิเลสตัณหามัน แต่เมื่อเราพยายามเพียรพยายามหรือมีความอดทนไว้ เพียรพยายาม นะพิจารณาอีก เมื่อมีความเพียรมีความพยายาม นะพิจารณาหรือปฏิบัติ อาศัย มีความเชื่อแล้ว ว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี้ เป็นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ เหมาะแก่ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ส่วนมากเราก็มีจิตใจเลื่อมใสอยู่แล้ว เอาเป็นองค์คำบริกรรมภาวนาไว้ นะก็คือ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็ภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆไว้ นะตั้งใจไว้แล้วไม่เปลี่ยนกรรมฐานเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนกรรมฐานบ่อยๆจิตมันก็ไม่สงบ ท่านยกตัวอย่างว่าเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น สักเจ็ดวันเราก็ถอนมาดูว่ารากมันโตหรือยัง นะ ทำอย่างนี้ บ่อยๆเข้าต้นไม้ก็ตาย กรรมฐานของเราถ้าเกิดเราเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ไม่เจริญ นะเราต้องมีความ มั่นใจก่อน ว่ากรรมฐานพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย นะ ถ้าเราบริกรรมภาวนาแล้วจิตสงบ อาจจะเหลือคำว่าพุทโธอย่างเดียวเนี่ย จิตของเราสงบขึ้นมาได้ นะไม่ต้องสงสัย ทีแรกเราก็มีศรัทธาน้อมใจเชื่อไปก่อน เมื่อเราทำไปมากๆขึ้น จิตสงบขึ้นมาเป็นสมาธิ เราก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่า สิ่งที่เราทำมานั้นได้ผล นะได้ผลในเบื้องต้นก็เป็นธรรมดาว่า เมื่อไม่ได้ผลแล้วมันก็จิตใจมันก็ถดถอยไปคิดปรุงแต่งไป นะในชีวิตนี้เราจะรักษาศีลห้าได้ไหม นะศีลแปดได้ไหมหรือบวชเป็นพระแล้วสองร้อยยี่สิบเจ็ดเราจะรักษาได้ไหมมันก็เป็นธรรมดาถดถอยไป นะ แต่เมื่อเรา อดทนไว้เพียรพยายามอีก มันสร้างความดีอีก มันทำบุญทำกุศลอีก โดยเฉพาะบุญเกิดจากการภาวนานี่ นะเราก็ต้องทำให้มากขึ้นเป็นบุญอย่างยิ่ง เพราะว่าเราจะได้เห็นธรรมะเราจะเข้าใจธรรมะ ต้องจิตที่มีความสงบ หรือในขณะที่เราฟังเทศอยู่นี่แหละ จิตใจของเราก็อย่าวอกแวกส่งไปที่อื่นให้ฟังเสียง พระธรรมคำสอนของพระเจ้าเข้าไปในโสตประสาท เราจะจำได้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้ตั้งจิตไว้นิ่งๆถ้าวาสนาบารมีของเราเต็มก็อาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาได้ เห็นสิ่งที่สมมติว่าเป็นเราของเรา จิตเห็นว่าเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปได้เลย ว่ามันไม่มีเราเนี่ย ไม่มีเราหรือไม่มีของเรา จะบริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ งั้นเราต้องเพียรพยายามเอาจิตให้นิ่ง เอาละจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน เราถวาย ชีวิตนี้ต่อพระพุทธเจ้าละ สิ่งที่เราเคารพสูงสุด เอาในชาตินี้เราจะปฏิบัติสักหนึ่งชาติ จะเจริญบริกรรมภาวนาพุทโธเนี่ย ธัมโมสังโฆหรือพุทโธคำเดียวเนี่ยให้สงบให้ได้ ถ้าชาตินี้ไม่สงบแต่เราบริกรรมพุทโธเอาไว้อย่างนี้ ก็จะเป็นปัจจัยต่อเนื่องว่าชาติหน้า เราจะต้องสงบ และจะต้องสำเร็จไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง นะมุ่งมั่นเอาอย่างนี้ ถ้าเรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงไม่โลเล ในการปฏิบัติแล้ว ความสงบต้องเกิดขึ้นไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้ต้องได้ นะสงบขึ้นมา อย่างต่อมาเองก็พูดถึงว่าโลเลไหม ก่อนนิสัยของกิเลสนี่มันจะโลเลเหมือนกันหมดนั่นแหละ ไปอยู่กับหลวงปู่ชา อยากให้ท่านบอกว่ากรรมฐานบทไหนถูกกับจริตของเรา เราจะภาวนาให้มากๆในกรรมฐานบทนั้น แต่หลวงปู่ชาท่านก็ไม่ได้บอก ท่านก็พูดด้วยปัญญาท่านบอกอยู่ด้วยปัญญา เราบริกรรมแล้วเราชอบใจไหม เออรู้สึกจิตของเรามันดูดดื่มไหมชอบใจ เราก็บริกรรมขึ้นมาในบทนั้น จะเป็นความตายมรณังมรณังหรือพุทโธ นะ ถ้าเรานั่งก็ดูลมหายใจเข้าออกบริกรรมพุทโธกำกับไปด้วย ท่านก็สอนเป็นกลางๆสอนแบบให้เกิดปัญญาเป็นกลางๆ ถ้าเรามุ่งมั่นปฏิบัติตามท่านจริงๆก็สงบขึ้นมา อย่างอาตมาเองนี่พิจารณาในเบื้องต้น ก็พิจารณาในกรรมฐานนี่ก็ว่ามรณานุสติ ความตายเป็นอารมณ์ ก็ไม่ได้คำบริกรรมว่ามรณังมรณังหรอก แต่คิดมันก็เป็นชีวิตของเรานี่มันเดินเข้าไปสู่ความตายทุกก้าว ทำความรู้สึกอย่างนั้น เหมือนกับว่าที่โรงฆ่าสัตว์นั้นวัวมันเดินเข้าไปทุกก้าว มันก็ใกล้เข้าไปสู่ความตาย แล้วก็ทำอารมณ์อย่างนั้น ว่าชีวิตมันกำลังจะตาย นะใกล้ความตายเข้ามาทุกขณะ ว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน จิตจะสงบเข้ามา เป็นสมาธิขึ้นมาได้ เมื่อจิตสงบเข้ามาเป็นสมาธิขึ้นมาแล้วด้วยอารมณ์กรรมฐานบริกรรมภาวนา คำบริกรรมภาวนาก็จะหายไป นะคำว่ามรณังก็ดีพุทโธธัมโมสังโฆจะหายไปจิตสงบ มีปิติมีความสุขมีความอิ่มใจ เบิกบานใจ นะอันนี้เรียกว่า ผลแห่งการปฏิบัติก็จะเกิดขึ้นมา ถ้าผลแห่งการปฏิบัติเกิดขึ้นมากับเราได้มากขึ้นความเพียรเนี่ยมันจะมีมากขึ้นตามระดับ นะแต่ในเบื้องต้นมันต้องอาศัยการบังคับ เนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยมีลูกมีหลานนั่นแหละ เห็นไหม เด็กๆถ้าเราปล่อยให้เด็ก ทำตามสบายเลย เด็กอยากจะเรียนหนังสือก็ไปเรียนไม่อยากไปก็ไม่ให้ไป อยากทำอะไรก็ปล่อยไปนะเด็กก็คงจะ ไม่มีสติปัญญากลายเป็นเด็กที่เป็นอนาถาไปแล้ว มีพ่อแม่อยู่ผู้ปกครองก็เหมือนไม่มีแล้ว เพราะว่า เขาทำตามอำนาจของกิเลสทั้งนั้นแหละ อะไรที่ชอบใจเขาก็ทำสิ่งนั้น ไปโรงเรียนไม่ชอบใจก็ไม่ไป ถ้ามีเล่นเกมเล่นอะไรสนุกก็ทำสิ่งนั้น ก็ไม่มีความเจริญใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรที่จะอันตรายด้วย ตกน้ำตกบ่อตกคลองน่องคลองบึงไปได้ อืม เพราะว่าจิตนั้นยังไม่ฉลาด ปัญญาก็ยังไม่มี ต้องอาศัยการบังคับกันเหมือนกัน นะ บางทีไม่อยากไปโรงเรียนร้องไห้ทุกวัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายไปส่ง เป็นเดือนๆก็มี กว่าจะปรับตัวเองได้ ต่อมาก็อาจจะเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์ขึ้นมาก็ได้ นะในเบื้องต้นนั้นก็เรียกว่า ยังไม่รู้จักทำตามอารมณ์ไม่สนใจ นะถ้าไม่มีการบังคับ นะก็ไม่สามารถจะสำเร็จได้ เหมือนการภาวนาของเราเนี่ย จะให้เป็นเองโดยที่ว่าความเพียรก็เป็นเอง ไม่ต้องบังคับอะไรเลยไม่ต้องฝ่าฝืน สมาธิก็ตั้งมั่นอันนั้นก็เป็น ผู้ที่เป็นแล้ว นะเป็นแล้ว จิตของเรานี่เมื่อเริ่มต้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัย นะการฝึกก่อน อย่างเช่นว่า พระเจ้าประสงค์กันตื่นตอนเช้าทำวัดสวดมนต์ภาวนา นะบางทีก็นั่งฟังพระวินัย ก็เป็นภาษาเดิมๆนะ บางทีก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เออก็เบื่อหน่ายเหมือนกัน เบื่อหน่ายทรมาน พระไทยก็อาจจะทรมานไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระต่างประเทศยิ่งทรมานไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังก็ไม่รู้เรื่องด้วย นะไม่เข้าใจด้วยแต่ก็นั่งไป แต่ก็ไม่ได้นั่งฟังเฉยๆก็ให้นั่งดูลมหายใจเข้าออกไปบริกรรมภาวนาไป นั่งภาวนาไปด้วย นั่งดูความรู้สึกของเราไปด้วย อดทนไปด้วย เอออดเมื่ออดทนไปอดทนไป จิตปรับไปแล้วเดี๋ยวก็สงบขึ้นมาได้ เบื้องต้นต้องอาศัยการอดทนก่อน การบริกรรมภาวนาเราต้องอาศัยการอดทนก่อนต้องอาศัยการบังคับทั้งนั้นนะ นะการเดินจงกรมการนั่งสมาธิอาศัยกฎระเบียบบังคับตัวเองก่อน หรือกฎระเบียบของ สังคมของวัดบังคับเอาไว้ แต่เมื่อเป็นเองแล้วนี่ต่อไปรู้จักก็ไม่ต้องบังคับละ ถึงเวลาก็นั่งสมาธิถึงเวลาก็สวดมนต์ทำวัด ทำกิจวัตรหน้าที่ด้วยความสบาย นะ รู้จักรักษากฎกติกา ต่อมาก็ ศรัทธา นะมันบังคับเอาไว้ก่อน ต่อมาความเพียรก็ต้องบังคับเอาไว้ก่อน สติก็ต้องพยายามบังคับเอาไว้ สมาธิมันก็จะเกิดปัญญาจะเกิด นั่นในเบื้องต้น ต่อมาถ้าเกิดเรามี ศรัทธามากขึ้นแล้วความเพียรมันมีมากขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ต้องบังคับละ จิตสงบมันก็ง่ายมันก็เชื่อง เออเราจะกำหนดพุทโธไปคำเดียว หรือมีสติอยู่กับจิตไปมันสงบแล้ว นะพอตื่นขึ้นมาแล้วนี่ ในเบื้องต้นต้องกำชับกันขู่เข็นทรมาน เออถ้าไม่ตื่นก็ให้ตกนรกหมกไหม้ไปเลย อืมทำนองเนี่ยต้องให้ตื่นมา ถือว่าถ้าตื่นสายก็เป็นกิเลส ยิ่งเป็นพระเจ้าพระสงฆ์แล้วท่านต้อง ตื่นแต่เช้าๆมากกว่าญาติโยมที่จะหุงหาอาหารมาถวาย นะก็เรียกว่าต้องมีข้อวัดปฏิบัติของท่าน เมื่อความเพียรของเราต่อเนื่องขึ้นมาสติของเราดีขึ้นสมาธิตั้งมั่น โอ้อันนี้จิตก็เป็นอัศจรรย์ว่าไม่ต้องบังคับ การเดินจงกรมการนั่งสมาธิไม่ต้องบังคับเราจะเป็นเองแล้วกันเนี่ย นั่นจะเป็นเองถึงขั้นนั้นเราจะเป็นเองแล้ว ศรัทธามันมั่นคงดีแล้ว นั่นเหมือนญาติโยมนี่แหละ ก็มาทำบุญทำทาน นะเบื้องต้นอาศัยศรัทธามา เดินทางมาก็ไกล บางครั้งก็มีอารมณ์รู้สึกอยากมาบ้างไม่อยากมาบ้างเพราะมันเหนื่อยมันเพลีย จากการงานนี่ก็น่าเห็นใจจริงๆแต่เมื่อเราเอาชนะขึ้นมาได้ในความรู้สึกของเรา คือเราไม่นิ่งนอนใจ ว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไป เดินทางไปสู่ความตาย นะทุกขณะทุกวันทุกเวลาอย่างนี้ ก็เรียกว่าเราก็ พยายาม นะสร้างคุณงามความดี ของเรา ให้เพิ่มพูนขึ้น คุณงามความดีที่เราได้ทำเนี่ย ก็จะส่งผลให้เรามีความสุขใจในปัจจุบันนี้แหละ นะแม้ว่าเราจะจะไม่เห็นว่าเอ๊ะภพเทวดาอยู่ที่ไหน อยู่กี่โยชน์ห่างจากโลกมนุษย์ หรืออยู่อีกกี่กิโล นะแต่ถ้ามาดูในใจเนี่ย เทวดาก็ดีก็ไม่ได้อยู่ไกลอยู่ในใจนี่ นั่นใจตรงนี้สำคัญ แท้ที่จริงใจตรงนี้นี่ไม่ได้เป็นอะไร นะ ใจตรงนี้ไม่ได้เป็นผู้ชายไม่ได้เป็นผู้หญิงอะไรหรอกนะจิตเนี่ย มันก็เป็นสภาวะรู้อารมณ์เนี่ย ไม่ได้เป็น เมื่อไม่ได้เป็นอะไรแล้วเนี่ย ถ้าจิตหลงสมมติก็ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาได้ แท้ที่จริงแล้วจิตไม่ได้เป็นอะไร เป็นธาตุรู้ เราก็มาฝึกจิตดวงนี้ ให้รู้จากความเป็นจริงแล้วก็วาง วางสิ่งที่สมมุติวางความหลง เมื่อวางความหลงได้จิตมีความรู้ จิตก็มีความสงบแล้วมีปัญญา ปัญญาแปลว่าความรู้รอบ หรือความรอบรู้ขึ้นมา ในกองสังขาร นะอันนี้ก็เป็นแก่นเป็นคำสอนของ พระพุทธเจ้าของเรา ถ้าเรามีโอกาสเราก็เดินทางไปอินเดียไปสถานที่ที่พระองค์ ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมเสด็จดับขันธปรินิพพาน แต่ถ้าเราเห็นธรรมะจริงๆนี่ก็ต้องเห็นในใจ นะเห็นในใจของเรา นะถึงเราจะเดินทางไปแต่ว่า ถ้าใจของเรา ยังไม่ได้รู้ไม่เห็นแล้ว นะก็ยัง ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าจริงๆแต่ถ้าเกิดว่า เรานั่งอยู่ที่นี้แหละ พิจารณารูปนามนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เราก็จะรู้ธรรมะเดี๋ยวนี้ จะเห็นธรรมะเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเลย นี่ พระเจ้าจึงว่าบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นก็เห็นเรา ตถาคต นะ คนใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราตถาคต เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ก็มาแล้ว มากราบพระพุทธรูป นะในเมืองไทยหรือไปกราบที่เมืองจีนเมืองอินเดียก็ตามที่หลวงพ่อพุทธเมตตาเนี่ยมีความสวยงามมาก ก็ทำด้วยวัตถุ นะก็ยังงามขนาดนี้ ถ้าเราคิดไปถึงพระพุทธเจ้าเราโอ้ ของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะ นะพูดถึงว่า คุณงามความดีของท่าน จะงามขนาดไหน เหมือนกับพุทธรูปในโลกเนี่ยก็สร้างกันมางามทั้งนั้นเลย นะความรู้สึกที่ว่างาม ของคนที่ศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ย เอามารวมกันแล้ว นะ นะเอามารวมกันในความรู้สึกเนี่ย ก็ยังเรียกว่ายังน้อย น้อยเกินไปในคุณของพระพุทธเจ้าที่งาม แต่ก็พอเป็นอนุสติระลึกไปถึงคุณของท่าน พระองค์นั้นได้นามว่าเป็นพระอรหันต์ นะห่างไกลจากกิเลสแล้ว นะมีพระมหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้เราก็ต้องระลึกถึง ในพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณเป็นอารมณ์ นะเป็นอารมณ์ จึงให้พวกเราแล้วบริกรรมภาวนาว่าพุทโธเนี่ย นะ บริกรรมบ่อยๆยืนเดินนั่งนอนเดินทางไปใกล้ไปไกลระลึกถึงพุทโธไว้ เป็นอารมณ์เลย ว่าใจเราเมื่อระลึกถึงพุทโธใจก็สบาย นะบางครั้งมันปรุงแต่งอะไรไปก็ตามก็ตัดไปละไปเอามาอยู่กับพุทโธนี่นะ อ้าวชีวิตนี้ เราทำหน้าที่การงานแล้วส่วนหนึ่งแล้วส่วนใจเราจะมีคำบริกรรมพุทโธนี้ กำกับจิตใจของเราไว้ให้มันสงบ ให้ได้ เป็นหลัก จะทำเลือกสวนไร่นาต่างๆอะไรก็ตามก็มีพุทโธด้วย กำกับไว้ ระลึกถึงคำพุทโธนี้เป็นที่พึ่ง ที่พิงของจิตใจของเราเนี่ย เมื่อจิตใจบริกรรมพุทโธแล้วผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในที่สุดแล้วจิตรวมเข้ามา ก็มีความรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาในใจนี่พุทโธของจริงก็ นะเริ่มมาอยู่ในใจของเราแล้วสว่างไสวขึ้นมานะ ต่อไปเนี่ยนี่มันเป็นสมถกรรมฐาน ระลึกถึงความตายระลึกถึงพระพุทธเจ้านี่เป็นสมถกรรมฐาน แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะเกิดตรงไหนนะ เมื่อจิตสงบแล้ว เห็นใบไม้ลูกไม้มันร่วงหล่นลงมาก็โอ้ มันมีความไม่เที่ยงเนาะชีวิตเราก็ไม่เที่ยงอย่างนี้นะ เกิดความรู้สึกขึ้น ไม่ได้ปรุงแต่ง เกิดความรู้ นะปัญญานี่เกิดความรู้ขึ้นนะไม่ได้ความปรุงแต่งไม่ได้คิด ปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังเกิดจากความคิดนี่อย่างหนึ่ง จะคิดแล้วให้บรรลุนี่ไม่ได้ คิดแล้วให้รู้ธรรมเห็นธรรมไม่ได้ เออแต่เบื้องต้นอาศัยก่อน อาศัยการได้ยินได้ฟัง นะจากพระท่านเทศจากเทปธรรมะ ต่างๆต่อไปเอาไปคิดพิจารณา นะมาคิดพิจารณาตามธรรมะนั้นก็เป็นปัญญาขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่จะคิดแล้วให้หายความลังเลสงสัยไปเลยไม่ได้ ไม่ทะลุไม่แจ่มแจ้ง นะต้องมาภาวนา ภาวนาให้จิตสงบ จิตสงบแล้วจึงรู้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆนะ เราเคยมีความโลภมีความโกรธมีความหลงอยู่ก็จะค่อยๆน้อยลงไป นะน้อยลงไปอาศัย การสร้าง คุณงามความดีในทานในศีลในภาวนา สิ่งที่เราเคยเชื่อมั่นอยู่ นะในนรกมีจริงสวรรค์มีจริงก็จะชัดแจ้งขึ้นมาแม้ไม่ได้เห็น ก็จะรู้ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นขึ้นมาในใจ อาจจะไม่ได้เห็นเลยในนรกจริงๆแต่เห็นในใจนี่ก็ชัดแจ้งแล้ว เห็นสวรรค์ในใจเห็นพรหมเห็นนิพพานในใจก็ชัดแจ้ง นะ นั้นพวกเราเนี่ยเรียกว่ามีปฏิปทาเช่นเดียวกับ นะลูกหลานท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีทีเดียวที่ มีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี นะมั่นคงใน ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ในวันนี้ก็เป็นวันที่มันหยุดสุดสัปดาห์ นะก็มีโอกาส ได้มารวบรวมกันโดยเฉพาะว่า ในวันเสาร์หน้าก็จะมีพระป่าที่ นะสำนักสงฆ์ นู่นนะที่ คอกเอ่อที่ดงกระบกนั่นแหละ นะดงบก ดงตะแบกเข้าไป พระอาจารย์ก้องเป็นเจ้าอาวาสนะจะมีพระป่าเหมือนกัน นะท่านก็บำเพ็ญกันอยู่ในป่าในเขา เพื่ออะไรเพื่อต้องการจิตสงบ นะจะได้มาพิจารณาให้ละตัวตน ละวิชาตัณหาอุปาทาน ที่มีอยู่นี้ให้หมดไปละความหลง เพราะถ้าเราไม่ละเราก็จะเกิดเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้เรื่อยไป ก็จะหาแก่นสารไม่ได้ ชาติหนึ่งชาติหนึ่งเราก็เรียนมาเรารู้มา ตามกิจการงานมีครอบครัวแล้ว แต่ว่าในที่สุดก็ต้องตายจากกันไปอีก นะตายจากกันไปเวียนว่ายตายเกิดไปอีก ฉะนั้นในชีวิตหนึ่งเราก็ทำหน้าที่ ของเราให้สมบูรณ์บริบูรณ์ การเลี้ยงดู บิดามารดาก็เป็นมงคลของชีวิต การสงเคราะห์บุตรภรรยา สามีก็เป็นมงคลของชีวิต การฟังธรรมก็เป็นมงคลของชีวิต การรักษาศีลก็เป็นมงคลของชีวิต การฟังธรรมตามกาลตามเวลาก็เป็นมงคลของชีวิต การเห็นอริยสัจสี่ก็เป็นมงคลของชีวิตของเรา นะก็ให้เราประพฤติปฏิบัติ อย่างมาวันนี้ทั้งให้ทานธรรมทานศีลฟังธรรม นะก็เป็นมงคลของชีวิตของเราทั้งนั้น ถ้าจิตใจของเราชีวิตของเรามีมงคลแล้วก็จะมีความเจริญทางด้านจิตใจ ถ้าไม่มีคุณงามความดีแล้วแม้จะมีทรัพย์อะไรมากมาย ก็ไม่ส่งผลให้ใจมีความเจริญขึ้นไปได้ ต้องมีธรรมะ ค่อยๆพวกเราพยายามศึกษาและก็ปฏิบัติ ธรรมะ นะให้เจริญกันทุกๆท่านเถิด